จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องจุติ CHANNEL ของเราจะขอเท้าความเดิมตอนที่แล้ว ต่อจาก EP ที่ 1 กันครับ ผู้หญิงก็ปล่อยโฮเสียงดัง พร้อมกันนั้นก็เป็นลมล้มตัวพาดมาที่หน้ารถฝั่งคนขับพอดี ผู้ชายรีบประคองตัวไว้ไม่ให้ลงไปกองกับพื้น ส่วนรูปที่เธอถือมา จะด้วยเหตุบังเอิญหรือความตั้งใจของใคร มันมาแปะตั้งอยู่ตรงกระจกหน้ารถตรงกับที่ผมนั่งอยู่ ห่างกันแค่กระจกกั้น แม้รูปจะเอียงไปตามความลาดเอียงของกระจกหน้ารถทำให้ลักษณะของคนในรูปภาพเหมือนก้มหน้า หากแต่สายตากลับเหมือนเหลือบขึ้นมาข้างบน จ้องมองมาที่ผมอย่างประหลาด เอ้ย ผมตะโกนลั่นด้วยความตกใจ แล้วความวุ่นวายเล็กๆก็เกิดขึ้น มีคน 3-4 คนวิ่งมาช่วยประคองร่างที่เป็นลมพาไปนั่งพัดวีปฐมพยาบาล หนึ่งในนั้นหันมาหยิบรูปคนตายที่แปะพาดอยู่ที่กระจกหน้ารถพร้อมกับเอ่ยคำขอโทษ ก้มตัวหน้าเจือนๆ ผมเปิดประตูรถลงมายืนเท้าเอวด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดเล็กๆ ดูว่ามีรอยขีดข่วนที่รถหรือไม่ เมื่อไม่มีอะไรเสียหาย ผมพยักหน้านิ่งๆ ไม่พูดอะไร ขึ้นรถปิดประตูเสียงดัง จนแม่ที่คุยกับลูกค้าอยู่หันมามองด้วยความสงสัย แต่ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ก็ยังติดตา ใบหน้าในรูปมันคุ้นๆ เหมือนผมเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่มันนึกไม่ออกจริงๆ อย่างน้อยก็ในตอนนี้ เมื่อทุกอย่างเข้าที่สถานที่โล่งแล้วงานของผมจึงเริ่มขึ้น เนื่องจากเริ่มขายช้ากว่าวันอื่นๆ และลูกค้าประจำมารอพร้อมกันอยู่แล้วหลายรายทำให้ต้องรีบเร่งมือกว่าทุกครั้ง ตั้งจัดของ ยกของ ส่งของ ซึ่งแต่ละกระสอบแม้ลูกไม่ใหญ่นักแต่น้ำหนักไม่เบาเลย แม้ลูกค้าจะเข้าใจในสถานการณ์แต่งานวันนี้ก็ทำให้ผมกับแม่เหนื่อยไม่น้อยเลยทีเดียว เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง หลังจากกินข้าวที่หาซื้อได้จากแถวแถวหน้าวัดแล้ว ลูกค้าประจำมาซื้อของกันหมดแล้ว จะมีก็แต่ขาจรซึ่งซื้อไม่มากเท่าไหร่ ส่วนร้านอื่นๆที่ตั้งอยู่ห่างกันออกไปแต่ยังพอมองกันเห็นก็มีลูกค้าอยู่ประปราย หลายคนเริ่มมีเวลาทำภารกิจส่วนตัว บางก็กินข้าว บางก็อาบน้ำ บางร้านก็จัดของเตรียมไว้สำหรับขายในวันพรุ่งนี้ แม้อากาศช่วงค่ำจะเย็นๆแต่เหงื่อที่ออกจากการทำงานก็ทำให้ผมอยากอาบน้ำมากๆ ทางวัดมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำที่ค่อนข้างสะดวกสบาย เพราะสร้างไว้สำหรับให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้ใช้ และจะมีกลุ่มผู้มาปฏิบัติธรรมทำกิจกรรมที่วัด ห้องน้ำที่ว่า อยู่ห่างจากจุดที่ผมตั้งร้านประมาณ100 เมตร ซึ่งอยู่บริเวณมุมด้านข้างของศาลาใหญ่ ผมหยิบอุปกรณ์อาบน้ำ ที่เตรียมมาประจำ คว้าผ้าขาวม้าที่หน้ารถมาพาดบ่าแล้วเดินไปทันที เมื่อยืนอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำจะมองไม่เห็นใครเลย เพราะว่าถูกตัวศาลาใหญ่บังไว้ ต้นไม้ฉำฉาใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆยืนต้นดูดำทะมึน ในความมืด แสงไฟที่พอจะสาดไปถึงอย่างสลัวสลัวทำให้มองเห็นแมววัดสีดำ ตัวใหญ่ๆนอนหมอบอยู่บนม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้ บรรยากาศตอนนี้เหมือนอยู่ลำพัง ปกติเวลานี้ จะมีพ่อค้าแม่ค้าคนอื่น มาใช้ห้องน้ำตลอด แต่คืนนี้ที่ผมไปอาบน้ำมันเงียบ เหมือนมีบางอย่างผิดปกติ หลอดไฟถูกเปิดไว้ที่หน้าห้องน้ำชายและหญิงอย่างละดวงเท่านั้น ที่เหลือก็เฉพาะในห้องน้ำที่มีคนเข้าไปใช้ เมื่อใช้เสร็จก็จะปิดไฟเหมือนเป็นสิ่งที่ทุกคนในวัดรู้กัน เพราะใช้ฟรีไม่มีค่าบริการ พระท่านก็เลยบอกให้ช่วยกันประหยัด ในห้องน้ำมีโถชักโครก บางห้องเป็นโถแบบนั่งยอง และมีถังพลาสติกใส่น้ำสำหรับตักอาบ ไม่มีฝักบัว ผม รีบอาบน้ำเพื่อให้เป็นไปตามปกติ ไม่นานระหว่างนั้น ก็ได้ยินเสียงคนเดินมาเข้าห้องน้ำที่ติดกัน เสียงประตูล็อกกลอนและเสียงตักน้ำขึ้นอาบได้ยินชัดเจน แต่เขาไม่เปิดไฟ ที่รู้เพราะผนังห้องน้ำแต่ละห้องไม่ได้ถูกก่อไปจนติดหลังคาด้านบน และไม่ได้ตีฝ้าไว้ทำให้ด้านบนของห้องน้ำโล่งตลอด เรียกว่า ถ้าจะปีนผนังห้องน้ำเพื่อชะโงกไปดูอีกห้องก็ทำได้ไม่ยาก ผมมองไม่เห็นแสงไฟจากห้องนั้น หรือหลอดไฟอาจจะเสีย ผมอาบน้ำต่อไปโดยไม่คิดอะไร แต่แล้วก็ได้ยินเสียง ตุบ ใช่ เหมือนเสียงคนลื่นล้ม ผมยืนนิ่งเพื่อฟังให้ชัด ทุกอย่างเงียบ ได้ยินเพียงเสียงหายใจถี่ๆจากอีกฟากของผนังเท่านั้น กำลังจะอ้าปากเอ่ยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ได้ยินเสียงตักน้ำอาบตามเดิม ก็คงไม่มีอะไร ผมล้างตัวครั้งสุดท้าย เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก ตุบ และเสียงหายใจหนักๆ ได้ยินชัด แล้วก็ตามด้วยเสียงอาบน้ำเหมือนเดิม ผมเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ครั้งที่สามก็ตามมา ตุบ คราวนี้ผมเอ่ยปากถามทันที เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ ได้ยินเสียงเพียงหายใจ แต่รอบนี้ตามด้วยเสียงคราง เหมือนจะหนาวจากอากาศที่เย็นเจือปนไปด้วยความกลัว หรือความเจ็บปวด จนผมแยกไม่ออก มันทำให้ผมรู้สึกกลัวอย่างประหลาด ผมเปิดประตูออกมาทันที ผมเย็นวาบไปทั้งตัว ไม่ใช่เพราะอากาศหรือเพราะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ หากเพราะห้องข้างๆที่ได้ยินเสียงอาบน้ำอยู่เมื่อครู่มันเปิดอยู่เหมือนตอนที่ผมเห็นครั้งแรก ไม่มีใคร ไม่มีคน แสงจากดวงไฟหน้าห้องน้ำ พอจะทำให้มองเห็นภายในห้องนั้นอยู่บ้าง พื้นมันแห้งไม่มีน้ำ ผม กึ่งเดินกึ่งวิ่งกลับมาที่เต็นท์ขายของทันที ไม่แม้จะเสียเวลาปิดไฟห้องน้ำที่ใช้ก้มหน้าก้มตาและไม่เหลียวกลับไปมอง ปากยังพึมพำกับตัวเอง ด้วยเสียงที่สั่น โดนแน่ กูโดนแน่ๆเพราะ จากเหตุการณ์มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีคนอาบน้ำและออกไปได้เร็วขนาดนั้นจนผมมองไม่เห็น เมื่อกลับมาถึงร้านผมพยายามเก็บอาการให้เป็นปกติ และไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังเพราะไม่อยากให้แม่กลัวและอีกอย่างคือที่ผ่านมา ก็ไม่เคยมีใครเจอเหตุการณ์แปลกทำนองนี้กลัวจะแตกตื่นกันไปใหญ่ หลังจากที่ผมกลับมาแม่ก็สลับไปอาบน้ำบ้าง สักพักแม่เดินกลับมาผมลองถามแม่ไปว่า เป็นไงมั่งแม่เรียบร้อยดีไหม แม่ มองหน้าผมแบบงงๆเรียบร้อยอะไรก็แค่ไปอาบน้ำจะมีอะไร แสดงว่าแม่ไม่เจออะไร เปล่าตอนผมไปอาบน้ำมันไม่ค่อยไหลเลยถามดู ผมกบเกลื่อน เต็นท์นอนสองหลังสำหรับผมและแม่ถูกกางขึ้นเพื่อ เป็นที่นอนชั่วคราวในคืนนี้มันเป็นเต็นท์แบบเดียวกับของนักท่องเที่ยวขนาดสำหรับนอนสองคน เล็กและน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับพกพาและเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอย่างเรา ผมกับแม่แยกนอนคนละหลังเพื่อความสะดวกสบายอีกอย่างผมเป็นคนตัวค่อนข้างสูงต้องนอนทะแยงในเต็นท์ เพื่อที่จะไม่ให้หัวและเท้าติดผนังเต็นท์ด้วยและเหตุผลสำคัญคือ แม่หลับเร็วส่วนผมชอบเล่นโทรศัพท์ก่อนเลยไม่ค่อยอยากรบกวน เต็นท์ของแม่กางไว้ที่พื้นตรงท้ายรถใกล้กับกองสินค้าส่วนของผมกางไว้ตรงด้านข้างรถฝั่งคนขับซึ่งก็อยู่ใต้ชายคาของศาลาและห่างจากบันไดด้านหน้าของเมรุเผาศพเพียงไม่กี่เมตร ยังดีที่ผมไม่ใช่คนขี้กลัวจนเกินไปนัก ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ลูกค้าจรมีผ่านมาบ้างแต่บางตาไปบ้างแล้วบรรยากาศจึงเงียบลงไปมากบางร้านคนขายเข้าเต็นท์นอนกันบ้างแล้วสายลมพัดมาอีกกระลอกมันเย็นกว่าปกติเหมือนหอบเอาความชื้นของเม็ดฝนที่ตกอยู่ใกล้ๆมาด้วย ยอดของต้นไม้สักหลังเมรุที่ยืนต้นทึบทะมึนโยกตามจังหวะของลม เหมือนกำลังเต้นระบำยามราตรีตอนกลางวันมันดูร่มรื่น แต่ยามนี้มันดูน่ากลัวจนไม่มีคนเฉียดกลายไปแน่ คืนนี้ ฝนสุดท้ายของฤดูอาจจะตกลงมาก็ได้ โชคดี ที่จุดตั้งร้านอยู่ใต้ชายคาของศาลา หากฝนตก ก็ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องเก็บของหนีฝนมากนัก ผมดื่มน้ำไปหลายอึก ก่อนเข้าห้องนอนเพราะความกระหายจากการทำงานยังตกค้างอยู่บ้าง ยืนบิดตัวไล่ความเมื่อยล้า สักพักก็ลูดซิปประตูเต็นท์เข้าไป ภายในเต็นท์มีผ้าคล้ายที่นอนปิกนิกสำหรับปูนอน ผ้าห่มและหมอน มีโคมไฟพกพาอันเล็กๆ และพัดลมที่ต่อจากปลั๊กต่อไฟมาจากต้นเสาของศาลาอีกที แม้อากาศด้านนอกจะเย็นหากในเต็นท์ไม่ต่อพัดลมไว้เลย มันก็อึดอัดเหมือนกัน พัดลมถูกตั้งไว้ในเต็นท์ส่วนช่องสำหรับเข้าออกจากเต็นท์มีด้านเดียว มีซิปรูดทำไว้2ชั้น ด้านในเป็นตาข่ายสำหรับกันยุง และแมง ส่วนอีกชั้นด้านนอกจะปิดทึบ ผมรูดซิปตาข่ายด้านในไว้ เพื่อให้พัดลมสามารถดูดอากาศจากภายนอกได้ ส่วนชั้นด้านนอกเปิดโล่งไว้ มีแสงจากหลอดไฟที่ห้อยอยู่ท้ายรถสาดส่องมาถึงบ้าง ส่วนไฟของทางวัดมีติดหลอดไฟนีออนไว้ที่เสาไฟเพียงบางจุด ทำให้บรรยากาศตรงนี้มันมืดและเงียบพอควร ถ้ามองในแง่ดี อย่างน้อย มันก็ทำให้ผมหลับได้สนิทมากขึ้น แต่ถ้ามองในทางตรงกันข้าม มันก็ ช่างเถอะ อย่าคิดมากเลย ผมนอนเล่นโทรศัพท์จนประมาณ 4 ทุ่มกว่า ได้เวลาต้องนอน อาจเป็นเพราะความเพลียจากงานและสื่อต่างๆ ที่ดูผ่านหน้าจอมือถือ ทำให้ผมลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นและที่ห้องน้ำไปบ้าง ผมวางมือถือขยับตัวปิดโคมไฟที่วางอยู่ติดช่องทางออกของเต็นท์ สายตาก็หันไปพบกับแมวดำตัวใหญ่ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่ผมเห็นใกล้ๆห้องน้ำ มันเดินผ่านมาที่หน้าเต็นท์ของผม แม้แสงไฟจากภายนอกจะไม่ถูกส่องมาที่จุดนี้มากนัก และบางส่วนถูกเงาของท้ายรถบังไว้ แต่มันก็ทำให้ผมเห็นภาพตรงหน้าอย่างชัดเจน มันหยุดยืนแล้วหันหน้า มาจ้องมองตามไม่กระพริบ ผมนิ่งเช่นกัน หากแต่เป็นเพราะความรู้สึกหวาดหวาด แล้วมันก็แยกเขี้ยวร้องดัง เหมือนจงใจสื่อสารบางอย่าง ชิวชิวชิว ชิวชิวชิว ผมรีบไล่ไปพร้อมเอามือเขย่าตรงช่องรูซิปเป็นสัญญาณ มันจึงกระโดดหายไปอีกด้าน เหมือนได้รับการปลุกกระตุ้น เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ผุดขึ้นมา ในสมองอีกรอบ ผมยังจำภาพหน้าศพที่หลุดมาติดหน้ารถได้อย่างแม่นยำ มันคุ้นมาก ผมต้องเคยเจอลุงคนนี้มาก่อนแน่นอน ผมนอนคิดอยู่พักใหญ่ก็นึกออก อ๋อ แกเป็นกรรมการวัดนั่นเอง ผมเคยเห็นแกเดินมาเก็บเงินค่าเช่าแผงขายของบ้างแต่ไม่บ่อยนัก ใช่ และผมยังเจอแกครั้งหนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลตอนนั้นผมไปเยี่ยมเพื่อนที่เกิดอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์คว่ำเพราะขี่ไปชนหมา หลังจากที่ไปสังสรรค์กันมาเมื่อคืนวันอาทิตย์ น่าจะเป็นเพราะความเมาด้วยเพราะแต่ละคนก็จัดหนักไปพอสมควร รวมถึงตัวผมด้วยแต่อาการก็ไม่สาหัสนัก จริงๆคืนนั้น ผมก็ขับรถไปชนหมาเหมือนกัน ยังพูดติดตลกกับเพื่อนอยู่เลยแต่เพราะ ผมขับรถยนต์ก็เลยไม่เป็นอะไร มีแต่กันชนหน้ายุบไปหน่อยเท่านั้น ตอนกลางคืน บนถนนของต่างจังหวัดจะมีหมาของชาวบ้าน ออกมานอนบนถนนเยอะมากผมคิดว่าพื้นถนนน่าจะอุ่นสำหรับมันแต่ดึกๆจะไม่มีรถวิ่งมากนัก ผม เดินชนแกตอนที่จะเข้าห้องน้ำ แกยังหันมามองหน้าผมและเหมือนจะทัก หรือจะพูดอะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้แล้วตอนนั้นผมก็จำแกไม่ได้ด้วย โทษลุงไม่ได้ตั้งใจแล้วผมก็รีบเข้าห้องน้ำไป เหมือนเอาอะไรที่ค้างคาอยู่ในอกออกไปเพราะ นึกออกแล้วว่าเคยเจอลุงแกที่ไหน บวกกับความเพลียไม่นานนักผมก็หลับไปผมตื่นมาอีกครั้งเพราะปวดฉี่นั่นคงเป็นเพราะก่อนนอนดื่มน้ำไปมากกดดูเวลาที่มือถือขึ้นว่าเที่ยงคืน 13 นาที ขยับรูดซิปประตูเต็นท์เพื่อที่จะออกไป เมื่อซิปรูดจนสุด ผมต้องนิ่งค้างอยู่อย่างนั้นด้วยอาการงงๆใครเอารถมาจอดขวางทางงี้วะ ผมบ่นในใจด้วยความหงุดหงิดด้านหน้าตรงช่องทางออกของเต็นท์ถูกบังด้วยล้อรถ มันคล้ายล้อรถของมอเตอร์ไซค์แต่ขนาดใหญ่กว่า เป็นแบบซี่ลวด มันขวางจนติดกับเต็นท์ผมไม่สามารถออกไปได้ จนกว่าจะเลื่อนมันออกไป นี่มันล้อรถไซค์นี่หว่า ใครทะลึ่งเอามาจอดขวางอย่างนี้วะมันไม่รู้เรื่องหรือไง ในใจนึกถึงรถไซ ของป้าคนขายปลาร้า ที่ตั้งร้านติดกันแต่ปกติ แกจะมาตั้งร้านตอนเช้าแล้วคืนนี้แกจะรีบมาทำไม ผมยื่นมือขวา ออกมาจับที่ล้อแล้วพยายามหมุนไปทางซ้ายเพื่อให้มันเลื่อนออกไป ไม่ขยับ มันนิ่งหนักเหมือนถูกล็อกให้อยู่กับที่จึงเปลี่ยนเป็นออกแรงดึงกลับมาอีกด้านผลคือเหมือนเดิม ความพยายามครั้งใหม่เริ่มขึ้นอีกครั้งคราวนี้ผมใช้สองมือช่วยออกแรงเต็มที่ทุกอย่างนิ่ง เหมือนถูกตึงไว้ด้วยแรงมหาศาลผม โผล่หัวชะโงกออกมาหาคำตอบด้วยความหงุดหงิดว่ามีอะไรยึดล้อไว้หรือไม่ มือทั้งสองข้าง ยังคงเกาะที่ล้อรถหากสิ่งที่ได้จากภาพที่เห็นมันไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นความสงสัยและความกลัวจนใจเริ่มเต้นแรงขึ้น เอ้ยชิบหายละ ผมอุทานด้วยความตกใจ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนอนหน้าเมรุ EP ที่ 2 ฝากเพื่อนๆติดตาม EP สุดท้าย ได้จากช่องจุติ CHANNEL ของเราค่ะ ก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆจากช่องจุติ CHANNEL ของเราด้วยนะคะ